คดีก้าวไกลอ้างศาล ตอนนี้ศาลบอกว่าไม่ได้ครอบงำนะจาก6คำร้องเนี่ยทีนี้การตรวจสอบของกกต.ซึ่งเข้าใจว่าอยู่ในชั้นคณะกรรมการตาม ที่ท่านเลขาธิการกกต.เนี่ยเห็นประเด็นแล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบ ในชั้นของสำนักงานเท่านั้นยังไม่ได้ไปที่กกต.ชุดใหญ่นะอาจารย์คมสันมันจะมีผลสืบเนื่องไปถึงที่กกต.กำลังตรวจสอบอยู่
ยังไม่มี
เรื่องนี้ไหมเรื่องครอบงำเพราะอันนั้นจะเป็นพรบพรรคการเมือง
ยังไม่มี ด้วยเหตุผลว่า ศาลเนี่ยยังไม่ได้พิจารณาวินิจฉัยชี้ขาดมาตรา 49 แต่ชี้ว่าเงื่อนไขการเข้าสู่การร้องมาตรา 49 เนี่ยมีหลักฐานเพียงพอไหมมันยังไม่ได้ชี้ตัวเนื้อหานะฮะชี้การรับเข้าก่อน เพราะฉะนั้นการที่กกต.จะพิจารณาแล้วไปพบการกระทำนะและมีหลักฐานก็ยังเสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ตรงนี้ยังไม่ได้ถือว่าผูกพันให้กกต.ไม่รับนะ เป็นเรื่องของเฉพาะของศาลเท่านั้นคือศาลไม่รับเท่านั้นเอง
กกต. ก็ว่าของกกต.
กกต.
ไป
ก็ว่าไปตามกฎหมายพรรคการเมืองที่กกต.มีหน้าที่อยู่แล้ว นะครับฉะนั้นเรื่องจะไปผูกพันกกต.ไหมผมมองว่ากกต.ก็เดินของคุณไปถึงเวลาที่มันเข้าเงื่อนไขตามมาตรา 28 มาตรา 29 มาตรา 92 ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าพรรคการเมืองถ้ามันเข้าเงื่อนไขแล้วพิจารณา
ระบบพรรคการเมือง
แล้วพบหลักฐานพบพยานในชั้นกกต.ก็เสนอมายังศาลรัฐธรรมนูญได้
อาจารย์มองยังไงที่อาจารย์นิวตั้งข้อสังเกตจะต้องดำเนินอยู่และไม่ห่างไกลเกินกว่าเหตุอันนี้ที่ศาลใช้ประกอบในการไม่รับคำร้องเรื่องนี้เพราะหลายเรื่องมันจบไปแล้วแล้วอาจจะไกลเกินกว่าเหตุหรือไม่
คือ มันไม่ได้จบไงข้อเท็จจริงการครอบงำเนี่ยมันไม่ได้จบในวันนั้น ถ้าครอบงำก็ครอบงำดำเนินไปเรื่อยๆถ้าเราสังเกตพฤติกรรมคุณทักษิณเองเนี่ยคุณทักษิณพูดอะไรปั๊บรัฐบาลขานรับ
ครับ
พูดอะไรปั๊บมีนโยบายรัฐบาลออกมา
ไม่คุณทักษิณเขาได้ยินลูกเล่าให้ฟัง
ไม่เป็นไรเขาจะ ใครครอบงำใครผมไม่รู้นะแต่ว่าโดยพฤติการเนี่ยพฤติการที่เขาทำอย่างเงี้ย มันทำให้เข้าใจได้ว่าการดำเนินการที่มีมาตั้งแต่วันที่14สิงหามันยังมีมาเรื่อยๆอันนี้ผมเห็นต่างอาจารย์เนี่ย
เพียงแต่ว่ามันจะมีเหตุการณ์ใหม่ๆขึ้นมา
ใช่เพียงแต่มันจะมีเหตุเพียงแต่ว่ามันจะมีอะไรหลักฐานให้มากแค่ไหนเหตุใหม่ๆที่มันสอดคล้องกับพฤติกรรมเดิมมันมีอยู่ แล้วกรณีของมาตรา 49 ให้หยุดการกระทำเนี่ยถึงแม้เหตุการณ์มันจะผ่านไปแล้วนะแต่เหตุการณ์นั้นยังอาจจะส่งผลต่อเนื่องต่อไป นะครับเพราะนั้นจะตัดตรงว่าทำจบณวันนั้นแล้วจบเลยคงไม่ใช่ นะฮะและอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า จุดหนึ่งที่ทำให้เห็นตุลาการวินิจฉัยมา7-2เนี่ยเพราะเรื่อง MOU 44 มันยังดำเนินต่อเนื่องอยู่ ไม่ใช่ไม่ได้ดำเนินการต่อเนื่องอยู่ จนมีคำร้องลักษณะที่ว่ามันสุ่มเสี่ยงจะทำให้สูญเสียดินแดน ไม่ใช่เพียงประเด็นเรื่องคนที่โต้แย้งเนี่ยเขาไม่ได้โต้แย้งเรื่องอาณาเขตมันซ้อนไหมเขามองว่าอาณาเขตมันไม่ซ้อนและมันไม่มีพื้นที่ทับซ้อน
ครับ
นะแต่ทางฝ่ายรัฐบาลเพื่อไทยมองว่าทับซ้อนแต่คนจำนวนมากมองไม่ทับซ้อนอันที่สองก็คือว่าพฤติการตั้งแต่ 44 จนถึงปัจจุบันที่เห็นได้ชัดอันหนึ่งว่าทำไมมันถึงจะมองว่าไปเข้าล้มล้างการปกครองไม่ใช่เรื่องอาณาเขตนะก็เพราะว่าการทำ MOU 44 เนี่ยหลักการของกระทรวงต่างประเทศเองก็ถือว่าเป็นสนธิสัญญา นะครับถือเป็นหนังสือสัญญาระหว่างประเทศซึ่งโดยหลักการมาตรา 224 ของรัฐธรรมนูญ 40 มาตรา 190 ยิ่ง 190 เนี่ยอันนี้เห็นได้ชัดเพราะว่าลงรายละเอียดด้วย 190 รัฐธรรมนูญ 50 178 ของรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยวางหลักการว่าสัญญาเนี่ยที่มีลักษณะแบบเนี้ย ต้อง ทำสองเงื่อนไขหนึ่งก็คือเอาเข้ารัฐสภา
ครับ
สองก็คือทูลเกล้าถวายนะเพื่อวินิจฉัยพระราชวินิจฉัย ถ้าทรงเห็นชอบ ก็ประกาศเป็นพระบรมราชโองการในเรื่องนั้นออกมาซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้แนวคิดเรื่องสนธิสัญญาเนี่ยก็เลยทำให้ตุลาการสองท่านเนี่ยมองว่านี่แหละ เป็นประเด็นที่เหมือนกับ
ยังดำเนินอยู่
หนึ่งดำเนินอยู่สองเหมือนกับ ขอรับเอาอำนาจนิติบัญญัติและพระราชอำนาจมาเป็นส่วนของตนให้จัดการเรื่องนี้ได้เบ็ดเสร็จ ภายใต้ MOU 44 โดยไม่ผ่านเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญ
เพราะ 44 ตอนเริ่มต้นไม่ได้เข้าสภา
ไม่ได้เข้าและปัจจุบันก็ไม่ได้เข้า
ทั้งที่ในทางกฎหมายตีความได้ว่ามันเป็นสนธิสัญญา
คือสนธิสัญญาเนี่ยถ้าในต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่าอาจารย์นิวคงรู้ดีว่า หลักการกฎหมายภายในในเรื่องการ ให้การเห็นชอบสนธิสัญญาในหลายประเทศก็ใช้วิธีการหนึ่งก็คือเสนอเข้ารัฐสภารัฐสภาให้กรอบพอได้กรอบแล้วถึงไปเจรจา นะครับอย่างอเมริกาเนี่ยให้กรอบ ไปเจรจาเจรจาแล้วก็จบยอมให้ฝ่ายบริหารไปเลยแต่อีกหลายประเทศเนี่ยทำสองขั้นนะ ให้กรอบแล้วคุณต้องกลับมารัฐสภาว่าคุณเจรจาทำกรอบหรือไม่ซึ่งเมืองไทยเนี่ย ที่ผ่านมา MOU 44 ไม่ผ่านทั้งสองอันนะคุณก็ไปเซ็นเลยโดยที่ไม่มีกรอบจากรัฐสภามานะเซ็นมาแล้ว ก็ยังไม่ได้เสนอเข้าไปเพื่อให้ รัฐสภาให้ความเห็นกับกรอบที่คุณไปเจรจามาด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นในประเด็นเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่บอกได้เลยว่า มองได้ไม่ใช่มองไม่ได้ว่าไม่เข้าล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเพราะเหมือนการเอาอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติและพระราชอำนาจของพระประมุขเนี่ยมารวบไว้ที่ตัวให้จบเบ็ดเสร็จภายใต้ MOU
โอเค
44 เป็นฉบับเดียว